ครับ ไล่งัวไปเลี้ยง ไว้งัวมาหากินหญ้าแถวป่าอ้อย บรรยากาศยามเช้า ไป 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 นี่แหละครับ งัวพอได้เลี้ยงวันหยุด วันนี้วันหยุดก็เลยพากันออกมาต้อนงัวไปเลี้ยง ไป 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 วิ่งเข้าบ้านเราไป ฝนตกครับ มื้อวานก็ฝนตก คืนฝนตก ช่วงนี้ก็หญ้าขึ้นหลาย พอได้กิน ไป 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 ต้อนเข้าแปลงปล่อยครับ ไป ต้อนเข้าแปลงปล่อย ลงไปกินน้ำ ลงไปกินน้ำ ไป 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 คอกไป ไป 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 คอกลูกไป ไป บี้ไป บรรยากาศยามสวยๆ ครับ อยู่ภูเขา ช่วงนี้ก็ฝนตกดูจักหน่อยนะครับ ต้อนงัวเข้าไปแปลง ไป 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 ไปครับ ไป นี่ครับ พอมาแปลงปล่อยไว้ ปล่อยประมาณสัก 4-5 ไร่นะครับ ปล่อยไว้ หญ้าเสริมแน่ ไป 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 ข้างล่างลูก ไป ไปข้างล่าง ไปข้างล่าง นี่ครับ นั่นก็เอาหญ้าเสริมให้กินแหน่